อะไรไม่ถึงก็เจอฮาเบอร์แลนด์เลย
อ้าว
งั้นผมเต้นรอก่อนละกัน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ อะไรสดปะ
วันนี้อยู่
ไลฟ์ปะ
ตอนนี้อยู่อะไร
เซ็นทรัลเวสเกต
ตอนนี้อยู่กับผมช่อง
Audi Family Jom Puan
วันนี้จะมาทำอะไรวันนี้ออดี้มาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กับเพื่อนที่เซ็นทรัลเวสเกต
ผม
เต้นรอเพื่อนก่อน
มาเล่นกับเพื่อน
เต้นรอเพื่อนก่อนเต้นจนกว่าเพื่อนจะมานะ <laughs> เออ ไม่เหนื่อยก็เต้นไป เต้นรอเพื่อน นี่มานี่ดิ โอ้ มีตัวอะไรมั่งเนี่ย
โซนิกก็อดซิลล่าปล่อยไฟจากตูด ชินจัง ตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็
แม่ อุ้ยแม่บอกว่าเต้นจนกว่าเพื่อนจะมา เร็ว เต้นจนกว่าเพื่อนจะมา <laughs> เต้นจนกว่าเพื่อนจะมาถึง เต้นอยู่ตรงนี้แหละจะได้มองไม่เห็นหมด เต้นจนกว่าเพื่อนจะมา ไปเก็บ
อ้าว เธอมีเวลาอมไข่ อมไม่ใช่ อมไข่อมไข่ไข่ที่เป็นฟองนะทุกคน
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรลูกวันที่ 25ไม่ใช่
วันอังคาร เอ้ย
Merry Christmas
ใช่ค่ะ
ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดีเลย
มีความสุขในวันคริสต์มาส
ใช่ค่ะ
เอ้าเต้นต่อดิเพื่อนยังไม่มา เต้นจนกว่าเพื่อนจะมา
ดูเพื่อน ดูสิบวิก่อน
เอาเลย เอาแล้ว เต้นก่อน
ดูเพื่อนสัก10 วิก่อน
เร็ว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 เต้นจนกว่าเพื่อนจะมา ระหว่างรอ คริสต์มาสพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันถามพี่ๆเพื่อนๆก่อนลูก
ไปเที่ยวไหนกันครับ
เที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขกันนะคะ
ใช่ครับ
ไหนออดี้อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุข วันคริสต์มาสและ
และสุขภาพแข็งแรง
จะวันปีใหม่ วันปีใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้ทุกคน
และ
happy happy นะคะ
ใช่ครั
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวมาให้ดูว่าออดี้จะเล่นกับเพื่อนสนุกแค่ไหน
ไลฟ์สดไหม
เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆหล่อๆ
บาย บาย สวัสดีครั
หล่อหรือเปล่า
บ
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายัไลฟ์สดปะ
บ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้
ให้ออดี้ด้วยคร
ผมัด้วยนะครับฟู
บ
บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้า